I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own.
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวทองใบยูทูบเบอร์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 
ลูกค้ากำลังเริ่มทยอยมาค่ะ มาเด้อผู้ใดไอ้มาบ่ใดก็สั่งเด้อค่ะ เดี๋ยวไปส่งให้เพิ่นก็ได้ คิดค่าบริการ <laughs> ลูกค้าคนสวยเพิ่นก็มาไกลไกลค่ะเพิ่นมีสัจจะเพิ่นมาอุดหนุนเปิดร้านใหม่เพิ่นมาประเดิม มาจากบ้านไหนก็ค่ะคุณแม่ปะค่ะ
แม่ค่ะ
เอ้ยคนสวยเพิ่นมีสัจจะค่ะเพิ่นมาอุดหนุนเปิดร้านใหม่ค่ะ นี่คือเพื่อนเฟซเพื่อนเฟซเพิ่นมีสัจจะค่ะ ไอ้คุณพี่รัชตะค่ะ คุณพี่รัชตะอยู่ที่ไหน รีบมาอุดหนุนด่วนเลยนะคะ จากหนองสโนนั่น เพิ่นอยู่ไกลกว่าหนองสโนเพิ่นมาฮอดเด้อคุณพี่เด้อ เพิ่นบ่มีเวลาโพดเด้อเพิ่นแบบขั้นเขาไปจังซั่น มามาเด้อค่ะ เที่ยงแล้วอาหารเที่ยงไปว่ามีอาหารเที่ยงก็สั่งได้เด้อค่ะ เด้อ ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่แม่ไพหวาน ก๋วยเตี๋ยวแซ่บเด้
จะเป็นเอื่อยเพิ่นบ่ เอื่อยไผเอื่อยผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิง
ใส่ไฟหวานนี่ล่ะ โอ้ยพุ่นน่ะ
อันนั้นว่าสิไปเอากระดาษ
เฮ็ดหยังล่ะนั่น
โต๊ะอยู่โต๊ะอันพระกับปักกับปากกามา
โอ้ยมีคนเอาน้องให้เราเรียนดีแห้ง
ออกให้เพื่อน
มื้อนี้มื้อแรกก็ขาดเคิดอันใดก็ขออภัยไปซะก่อนเด้อค่ะอันคุณลูกค้าหลายๆทั้งหลายทั้งหลาย แม่ค้าเพิ่นก็ยังบ่ทันพร้อมปานใดก็คือเปิดเอาเลิกเอาชัยเลิกเอายามเลิกงามยามดีโอ้ย
ข้าจะกักโตหนึ่งนะมันก็เลย
มันครับ น้ำมันครับ หัวยืดเราบ่เดียวนี้
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดเพิ่นก็มีเด้อ
เขาพักก็มีแต่คือสิบ่ได้พัดก็คือ มื้อนี้คือสิขายซ้ำเบิดนี่ล่ะคือ บ่ได้ต้มอีกดอกน้ำก๋วยเตี๋ยวน่ะมื้อจะเฮ็ดอีกเพิ่น ขายให้ได้ฮอดรอบบ่าย ยายเยี่ยมหัวแก๊สตัวนั้นมันใส่ได้อยู่บ่
ใช่
มันมีสองอัน
อาจจะได้
ตัวนี้มันคือดำแท้ซั่นเด้ เฮาก็เบิ่งเฮานี่เฮาดำเบิดแล้ว
ดำ ตัวนี้มันใหม่เด้
ไม่บ่มันดำ
เรียนหนัก โอ้โหโหกมาเว้ย
เห็นบอกคนคนบ่เคยไลฟ์สดยังบ่ทันยังไม่มีใครชมเลย <laughs> บ่มีใครติดตามเลย เชิญค่ะเชิญค่ะ
อีเสียอีกาย เยี่ยมเลยบ่ดี
อันจะให้เอามอเตอร์ไซค์บ่พากันเอาเขามาอันโฮมในหลวงให้เพิ่นเอารถเขามาได้อยู่เอาบ้านนี้เลยนะเขามา รู้ตัวไหม บ่ได้ได้
มาค่ะคุณครูเพิ่นก็มาอุดหนุนนะคะมามาค่ะมา
รู้ตัวแล้วบ่ได้ไล่เด้อลูกเอ้ย
นักเรียนก็อยากอายครูบ่กินก๋วยเตี๋ยวก็สิ
สวัสดีทุกคนในหลานนี่ละ
พี่มาได้ละนั่นโอ้เราตัวละนั่น แม่จะไหนคน
มาเด้อมาเด้อภูผามาอุดหนุนเด้อ มาค่ะมามา กินให้อิ่มเด้อนักเรียนเห็นครู่มาบัดย่านครู่กินกับบ่อิ่ม ลูกค้ากำลังเริ่มมาค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่
เยี่ยมหน่อย
เอาข้าวซองสวยกันเลย
ไม่เยี่ยม
เออ
ตัวเปลี่ยนไปนี่
นอนนอนแล้วยังสิรอบสอง
คุณจะเลิกของแล้วเหรอ
จ้ะ
หกสิบตอนสี่สิบไปร้อย
ทอนตังค์ให้ถูกด้วยนะ เก็บเก็บปฏินั่ง เดี๋ยวไปอันไปเอาโต๊ะมาเพิ่มอีกเด้อค่ะมันนั่น เก็บโต๊ะเก็บโต๊ะลูกเก็บโต๊ะ
เก็บโต๊ะแม่ นักเรียนนักเรียนนี่กินฟรีเบิดมือได้นี่
เอาคิดพี่เบิดมือจะได้แม่จ่ายไปบักหลายหนึ่งมันว่าแม่จ่ายไปบักหลายหนึ่งว่ะ
อายุมึงใหม่กูที่เป็น
แม่จ่ายไว้ตั้งเยอะเอาพัดลมพัดลมมาตั้งอีกแน่หมองคู่น่ะลูกพัดลมมาอีกเนี่ยไป นั่นโต๊ะคู่นั่นเอาพัดลมมาใส่อีกสุวิ
มื้อนี้อาจจะบ่พร้อมปานใดเพราะ
ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนค่ะ
กัน
ตามสั่งก็สั่งก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะจ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวจะไปส่งเด้อป่าเด้อ สั่งจะไปส่งกันอยู่ไกลก็บ่ได้ไปส่งกันอยู่ไกลส่งอยู่
เมนูนี่เพิ่นต้อง
เหนื่อยเจ้าเอ้ยแม่แม่แม่
คุณครูนี่มาน้ำเฟซขึ้นมาน้ำจังใดเนาะ
ทานได้ ลอยได้ เปิดนะ
จะหูได้นี่เป็นหมู่ในเฟซกันบ่คะนี่
เป็นเพื่อนเฟซ
เพิ่นครูน้อยบ่โอ้ยเพิ่นบ่ทันเห็นหน้าเพิ่นเลย อืม
วันนี้วันแรกขายดีเฮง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 รวยรวยรวย
อย่าไปใส่กันสันหู ยังไม่ได้ใส่สี
ขายทำหมุนทุกเบิดเลยใหญ่เนี่ยเลย
ตอนนี้มันงาน
ข้าวต้มไหมเผื่อเผื่อย่ำแรงเผื่อมีคนมาอีกต้มละ
ต้องมาเห็น แม่มืออื่นแม่สิไปใส่บอ
ต้องต้มบ่
ฮะ
ต้มไม่มันก็ต้องตั้งหม้อใหม่แล้ว
มืออื่นแม่สิไปใส่บอ
พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าแม่จะไปไหนแม่แม่ก็อยู่วันเสาร์ไม่มีงานทำหรอก
อ้าว
โอเคเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิมาหลานจานหนึ่ง
น้ำ มันจะเรียนน้ำมันจะเรียนน้ำวันนี้นิดหน่อยเนี่ย
โอ้เย็นโอ้เย็นโอ้ เอาลองเช็คลองเช็คเช็ค
ตามผู้มันบอกให้ทำยังไง
เย็นแห้ง
พี่กัด
เย็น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 สบายหลานขอขอเห็นว่าหลานเมืองไม่ถือว่าหลาน ลาหลานหลานสดาสีดาโอ้ตัวเอาเอาผีค้าทำไปเห็นไหม
แต่พัดลมเพื่อนป้าที่ละสุบินมาเปิดอีกปักอยู่หุ่น ปักอยู่หันนี่
ผู้ชายไปอยู่หมองหันนะโอ้ตาย
ไอ้เน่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 
เออ ได้ทีจะคล้องมาไหลเลย
เน่เน่นั่นแน่มาสั่น เน่นั่นแน่
ขอบคุณคุณครูที่มาอุดหนุนผลมาเริ่มทยอยมาแล้วจ้ะ แต่แต่บ่มีโฮมเนาะ ค่ะค่ะเดี๋ยวไปหาพัดลมมันก่อนค่ะเดี๋ยว บ่ค่อยถนัดเรื่องไลฟ์สดค่ะตอบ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 บ่เป็นค่ะตอบบ่เป็น เฮงเฮงรวยๆนะจ๊ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาเป็นนางกวักให้เพิ่น
เป็นจังไดเนาะครับเบิ่งคลิปแล้ว ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนครับผม ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจึงพ้อกันใหม่ครับ ว่าสิเอาหยังมาลงเนาะครับเนาะ คลิปหน้าจึงพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละ สวัสดีครับผม
ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม